สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลวาไรตี้อยู่กับลุงหยานะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของเอเชียนะเรียกว่าประเทศของเอเชียนะ จะ เอ่อจับก่อนจับสลากฟุตบอลโลก ซึ่งไม่ใช่ฟุตบอลโลกที่เพิ่งผ่านมานะ แต่เป็นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันร่วมกันนะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของเอเชียมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเพื่อจะได้รู้ว่าใครได้ลุ้นไปถึงไหนบ้าง อ่ะ ขออนุญาตอ่านก่อนนะ ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันร่วมกัน วางแผนที่จะเดินหน้าจับฉลากทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกของแต่ละโซนในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหลังจากนี้แต่ละชาติที่จะต้องทำการแข่งขันฟุตบอลโลก มีโอกาสที่จะเดินหน้าสะสมแต้มเพื่อขยับอันดับใน ฟีฟ่า Ranking สอง ช่วง ก็คือมีนาคม มิถุนายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทวีปเอเชียได้รับโควต้า แปดจุดห้า ทีม ต้องบอกก่อนนะ แปด ทีมได้เข้ารอบอัตโนมัติอีก ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่ง ทีม ก็เป็นทีม เพย์ออฟ กันกับโซนอื่นๆนะจ๊ะ เรียกว่าแข่งโซนอื่น พูดง่ายๆคือเข้าไป แปด ถ้าโชคดีเก่งกว่าก็ไป เก้า ทีมนั่นแหละ สถานการณ์แรงกิ้งฟีฟ่าของเอเชียปัจจุบันทีมชั้นนำในการ เป็นทีมวางอันดับหนึ่งอันดับสองยังคงค่อนข้างห่างจากทีมอันดับสามในขณะที่ไทยเราอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของเอเชียและอันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลก อืม อย่างว่าแหละ ก็แปดทีมเข้ารอบอัตโนมัติ แล้ว เราอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเลยนะ เออ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่ายังไง ใน เอ่อ ในโถจับฉลากฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียปัจจุบันนะ โถที่หนึ่งก็คือมีญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อุอะไรนะ ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ อิรัก ยู ยู เอ ยู เอ อี เดี๋ยวประเทศอะไรวะ โอมาน โถที่สองอยู่อุซเบกิสถาน จีน จอร์แดน บาเรน ซีเรีย ปาเลสไตน์ อะไรอะ คิริโอสถาน มีประเทศนี้ด้วย <laughs> แล้วก็เออเวียดนาม เบลา เอ่อ เลบานอน นะ ที่โถที่สอง ส่วนโถที่สามนะจ๊ะ อินเดีย ทาจิกสถาน ไทย เกาหลีเหนือ ฟิลิปปินส์ เติร์กเมนิสถาน มาเลเซีย และทีมจากรอบคัดเลือกรอบแรก กับทีมจากรอบคัดเลือกรอบแรกอีกสองทีมนะจ๊ะ ได้ลุ้นนะจ๊ะ ในส่วนโถจับสลาก ก็ถือว่าไทยอยู่โถสามนะ ก็ยัง มีโอกาสไหมไม่รู้ ไม่รู้ ต้องดูพูดยาก อ่ะ ดูก่อนนะ ทีมจากรอบคัดเลือกนะจ๊ะ จะมีฮ่องกง คูเวต อินโดนีเซีย เยเมน อัฟกานิสถาน มัลดีฟส์ ไต้หวัน เมียนมา สิงคโปร์ เนปาล กัมพูชา มาเก๊า มองโกเลีย ภูฏาน ลาบรูไน บังคลาเทศ ปากีสถาน ตีมอร์กวม ศรีลังกา ซึ่งต้องบอกว่าศรีลังกานี่เขาตอนนี้ถูกระงับจากฟีฟ่าอยู่นะจ๊ะโอเคแล้วก็นอร์เทิร์นมารีนาลงแข่งตอนนี้ลงแข่งเพื่อให้ได้สิทธิ์ในส่วนของเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ดอยู่ โอเครูปแบบรอบคัดเลือกรอบแรกก็จะเป็นเอ่อ ranking อันดับนะยี่ยี่ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่เออขออภัยยี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดของทวีปจำนวนยี่สิบสองทีมการแข่งแบบเหย้าเยือนสิบเอ็ดคู่ทีมชนะจำนวนสิบเอ็ดทีมจะเข้ารอบสองก็เป็นการแข่งเพื่อวัดอันดับนะจ๊ะ รอบสองทีม ranking อันดับหนึ่งถึงยี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดทีมรอบคัดเลือกรวมเป็นสามสิบหกทีมพูดง่ายๆคือเอาทีมที่ ranking ระดับต่ำๆก่อนแต่ยี่สิบหกถึงสี่สิบ เอ่อยี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดนะซึ่งเราอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะก็ไม่ต้องในส่วนของรอบแรกเราก็จะได้สู้ในส่วนของรอบสองก็คือ ranking อันดับหนึ่งถึงยี่สิบห้าและบวกสิบเอ็ดทีมที่เข้ารอบมาจาก ranking ยี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดที่สู้กันเมื่อกี้เนี่ยเอาสิบเอ็ดทีมมาบวกกันให้ได้เป็นสามสิบหกทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็นเก้ากลุ่มกลุ่มละสี่ทีมเหย้าเยือนทีมอันดับหนึ่งและสองของแต่ละกลุ่มเข้าไป สุดท้ายก็จะมีทั้งหมดสิบแปดทีมนะแบ่งเป็นเก้ากลุ่มนะเอาแค่ที่อันดับหนึ่งของของแต่ละทีมก็ได้เป็นสิบแปดทีมนะเอาละอย่าลืมนะจ๊ะโควต้าของการเข้าฟุตบอลโลกมีแค่ แปดจุดห้า ตอนนี้เราเก็บได้แล้วสิบแปดทีมนะเอาสิบแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบแบ่งมาเป็นกลุ่มกลุ่มละสามคน กลุ่มละหกทีมแบ่งไปเหย้าเยือนเหมือนกันอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มรวมหกทีม ก็คือจะได้สิทธิ์ลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โดยอัตโนมัติโดยอันดับสามและสี่ของทุกกลุ่มจะต้องไปเล่นไปเล่นเอ่อเพย์ออฟแย่งโควต้ากันอีกโควต้าที่จะแข่งก็มีเหลืออีกประมาณ สองจุดห้า พูดง่ายคือ รวมแล้วหกทีมจะได้สิทธิ์เข้าแข่งฟุตบอลโลกอัตโนมัติหลังจากที่สิบแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วอืมสิบแปดทีมผ่านเข้ารอบไปก็คือเหลือหก สิบแปดเหลือหก หกทีมนี้ได้เข้ารอบฟุตบอลโลกแน่นอนส่วนอันดับสามและสี่ของแต่ละกลุ่มไปเล่นเพย์ออฟไปแข่งกับคนอื่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปแย่งโควต้ากันอยู่ที่ สองจุดห้า ทีม รอบที่สี่อันดับที่สาม สี่จากรอบที่สามจำนวนหกทีมแบ่งเป็นการแข่งขันอีกสองกลุ่มกลุ่มละสามทีมการแข่งกลางสนามเป็นสนามกลางกลุ่มแชมป์ทั้งสองกลุ่มจะได้สิทธิ์ลงเล่นฟุตบอลโลกอัตโนมัติ อ่าเมื่อสักครู่นี้ลุงบอกไปแล้วนะว่าเขาจะได้ทั้งหมดหกทีม ถ้าจากสิบแปดทีมอ่ะเราได้หกทีมที่หนึ่งที่สองเราได้หกทีมเพื่อที่จะไปแข่งบอลโลกแต่บอลโลกเรามีเอ่อโควต้าอยู่ แปดจุดห้า เพราะฉะนั้นยังอีก สองจุดห้า อีก สองจุดห้า คืออันดับที่สามและสี่นี่แหละแบ่งเป็นหกทีมแบ่งเป็นสองกลุ่มทีมละสามแข่งขันเป็นสนามกลาง แล้วก็จะได้แชมป์ทั้งสองกลุ่ม นะจ๊ะเออเป็นสองกลุ่มแชมป์ทั้งสองกลุ่มก็จะได้เข้าบอลโลกอัตโนมัติเลยเอาแค่ชนะเดียวนี้ไม่เอาที่สองแล้ว รอบที่ห้า ทีมรองแชมป์กลุ่มจากรอบสี่จะมีสิทธิ์แย่งสิทธิ์เพย์ออฟไปกับโซนอื่นๆอย่างที่บอกมันมีโควต้าอยู่ แป ดจุดห้า อันแรกไปแล้วหก อันที่สองไปแล้วสอง และเหลืออีก ศูนย์จุดห้า ก็คือต้องไปเตะแข่งกับ ทวีปอื่นๆนั่นเอง เอาละนี่ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะ หลายๆคนจะเราลุงอ่ะจะพยายามเล่าให้ฟังว่าเออฟุตบอลโลกมันมีอะไรอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ ก็จะเล่าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีอะไรอีกเพิ่มเติมก็จะเล่าไปเรื่อยอีกอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า